สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง wenwer
เวิร์นเวอร์
กลับมาค่ะกลับมา KPOP
กลับมาเกา กลับมาเกาสักที
เออ ใช่ วันนี้เราจะมา react เพลงของวง CIX นะคะชื่อเพลง
CIX นะคะ
Jungle
Jungle
เพลงใหม่เพิ่งปล่อย
ใช่เพิ่งปล่อย
แต่ไม่
ซึ่งอันนี้ก็จะถือเป็น first impression ครั้งแรกของ
ของเรา
เพื่อนนะคะ
ใช่
อย่างเราเราเคยตอนเพลงเดบิวต์เราเราเคยเข้าไปดูอยู่ แต่ว่าเราไม่ได้ตามน้องขนาดนั้น และเราก็ไม่ได้รู้จักน้องๆทุกคนในวงขนาดนั้น
แต่ว่าเออวงเนี้ย
รู้จักแค่คนเดียวคือน้องแพจินยอง
ฉันก็ไม่รู้จักอยู่ดีอะ
ที่รู้จักอยู่แค่คนเดียวคือรู้ว่าเออน้องไปประกวดโปรดิวอะไรอย่างงี้
เออแต่ว่าฉันนั้นเล่นทวิตแต่ก็แบบเออมีเพื่อนเพื่อนฉันคนอื่นอ่ะเขาก็แบบรีวงเนี้ยฉันก็เข้าไปดูเออน้องเขาก็น่าจะน่ารักด
ใช่แต่ว่าในวงอ่ะน่ารักกรุบกริบ
ีเออ เออกรุบกรุบอ่ะเนาะโอเคงั้นไป
แค่นี้
เออจะเลยนะ
ไปเลยจ้ะ นี่ก็ไม่ได้ดูน้องมานานแล้วไม่รู้ว่าเพลงนี้จะเป็นยังไง
เออโห
นี่นี่น้องแพจินยอง
เออดีจริง
ที่หนึ่งในใจเลยนะ
อือหือเสียงดีมากเลยอะ
อืมจริงเราว่า เอ็ม วี เขาดูลงทุน
อืมแล้วก็ เอ็ม วี ที่มี story ด้วย
อืมจริงๆต้องตีความหมายนะเนี่ย
อืมอืม
เบาได้ก็เบานะแพจินยองใจไม่ดีเลย
อืมมันเหมือนเป็นท่อนแบบท่อนเบรกแดนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมแต่เต้นแบบไม่หยุดอ่ะ
เต้นดีอะวงนี้เสียงดีเสียงดีกันทุกคนอยู่นะ
นี่ไม่รู้ว่ามีเมนร้องแบบเท่าไหร่
คนนี้ก็ดีผู้ชายกับเสื้อขาว อยากรู้ความหมายเพลงแบบ
ซับที่ขึ้นตอนนี้เป็นซับจีน
เออเออ
อืม
อือหือ แต่เต้นบนน้ำเป็นอะไรที่ยากมาก
มันก็นิดนึงอะเนาะ อืมน้องจินยง
อื ม น้องหล่อมากเลยอะ
ที่สุด โตขึ้นเยอะมาก ฉันยังแอบติดภาพความเป็นตอนอยู่โปรดิวอยู่เลย
<laughs>
หล่อ
มา โอ้
ท่ายากอยู่เด้อ
เออ
เต้นพร้อมกันด้วย
อืม อืมถามเมื่อกี้ตายนะ เรา
น้องจินยอง
วิเท่ว่ะ ต้องไปหาความหมายเพลงแบบตั้งใจ
ถึงก็ต้องบอกว่าไปหาจะจะได้รู้ความหมายใช่ไหม
เออ เพลงมันแบบมันมีเรื่องราวแบบเยอะมากอะ
เราว่ามันต้องตีความนิดนึง
งานเออ
คือเราถึงจะเข้าใจในเนื้อหา เอ็ม วี ที่นู่นนี่นั่น แต่เหมือนทุกคน
ใช่
มีเหมือนมีความเจ็บปวดถูกลังอะไรเงี้ยเนาะ เท่าเท่าที่ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืมเหมือนบาดเจ็บอะ
หรือว่า จริงๆ Jungle มัน
แต่ Jungle มัน
เลยบอกว่า search อีกแล้ว search อีกแล้ว
<sighs> เออมันมันเป็นตะข้องตะขัดเขาเรียกอะไรตะขัดตะขวง
มันมัน
เรียกว่าอะไรวะ นั่นแหละภาษาไทยก็ไม่ค่อยแข็งแรงภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรง
คือนึกภาพในหัวคำว่า jungle อะพอออกแต่แบบพอจะแปลออกมามันเหมือนมันพูดไม่ถูกว่ามันควรจะใช้คำว่า
มัน จะใช้คำว่าอะไร
เอออะไรเงี้ย
เงียบทุกอย่างเงียบมาก คือเรารู้ความหมายว่า jungle แปลว่าป่า แต่ว่ามันต้องมีความหมายที่มากกว่านั้น
เราแต่ใน เอ็ม วี เราไม่ได้รู้สึกถึงความว่าป่าแต่เรารู้สึกว่ามันเหมือนเป็น
อืม
feel แบบมีความอันตรายปะแบบเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคำที่แปลมาคือแปลเป็นคำว่าป่าป่าภาษาไทยอะแต่เป็นคำแบบเอาเถอะทุกคน ถ้าใครรู้ว่าแล้วแบบว่าเจอคำแปลก็ เออเออบอกหน่อยละกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองหาดู
เดี๋ยวค่อยไปหาหาคนคนคนดูเออ
ใช่ แต่โดยรวมก็คือด
ดีนีะ เอ็ม วี ก็คือดี
ใช่
เพลงก็ดี
น้องก็ด
น้องก็ดี
ี
ดีหมดเลยจ้า เหมือนจะโดนเด็กตกก็ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้เอ๊ะงงไปหมดเลยจ้า
โดนคนไหนตกจ๊ะคนไหนน้องแพทจินยองหรือเปล่า
เออก็ใช่แหละ แต่จริงๆอะดีทุกคน
เออแต่ใช่โอ้
ชอบเสียงน้องด้วยเสียงน้องทุกคนแบบมันมีเอกลักษณ์อะ
หล่อมาก อืมเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยจะต้องขอตัวลาไปก่อนแหละเดี๋ยวจะไปหาความหมายฟังละ
ใช่จะไปแล้ว
ฟังอะไรล่ะความหมายไปหาความหมายมาดู
ใช
หาฟัง่ เอาละค่ะไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
โอเคค่ะ
subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย